ท้องฟ้าคลุ้มคลั่งฝนปรอยลงมากระทบใบไม้เขียวเข้ม กลิ่นดินชื้นลอยเข้าจมูกโปในทันที เขายืนอยู่บนหน้าผา เหงื่อผุดเต็มขมับ แม้สายลมเย็นจะพัดผ่าน มือหนึ่งกำขาตั้งกล้องแน่น อีกมือกำถุงข้าวเหนียวหมูทอดที่ยังอุ่น เสียงฝีเท้าดังขึ้นด้านหลัง กิ่งไม้หัก ใบไม้สะบัด ชายชุดดำสามคนเดินช้า หาหะ หน้าตาไร้อารมณ์ สายตาจ้องโปเหมือนเหยื่อ โปก้าวถอย ส้นเท้าเกือบลื่นลงจากหินเปียก ส่งกล้องมา เสียงแหบแห้งของชายร่างใหญ่ดังขึ้น โปไม่พูด เขากัดหมูทอดเต็มปาก รสชาติหวานเค็มแล่นเข้าลิ้น ราวกับเพิ่มพลังให้เขาทันที ทันใดนั้น ดวงตาเขาเปลี่ยนเป็นสีเงิน ขาตั้งกล้องในมือสั่นเบา หาหะ ไฟฟ้าประตูออกจากปลายเหล็ก เส้นสายแสงแลบวาบกลางอากาศ บอสไม่ชอบให้เด็กเส้นทำเป็นเก่งนะ ชายร่างใหญ่พุ่งเข้ามา โปยกขาตั้งกล้องขึ้น กระแสไฟแล่นพุ่งตรงสู่หน้าอกอีกฝ่าย เสียงช็อตดังสนั่น ตัวบอสกระเด็นไปชนต้นไม้ใหญ่ ใบไม้ร่วงกราว โปหายใจแรง ควันบางๆลอยออกจากปลายกล้อง มือยังถือข้าวเหนียวไว้แน่น เขากัดอีกคำ แล้วเสียงบางอย่างก็แว่วมา จากในป่า เสียงนั้นไม่ใช่มนุษย์ และมันใกล้เข้ามาเรื่อย หาหะ เสียงครืดคราดลากยาวราวกับโลหะขูดกับหิน ดังก้องจากเงามืดใต้ต้นไม้ โปหยุดเคี้ยว กลืนน้ำลายลงคอช้า หาหะ มือบีบขาตั้งกล้องนั้นขึ้น เงาหนึ่งปรากฏ สูงกว่าใครที่โปเคยเห็น ผิวหนังดำด้านสะท้อนแสงฟ้าแลบ ตาทั้งสองเป็นแสงสีแดงเรือง สิ่งนั้นไม่ใช่คน ไม่ใช่สัตว์ มันคืออะไรบางอย่าง ที่โปไม่เคยรู้ชื่อ ร่างของบอสยังนอนแน่นิ่ง กลิ่นไม่จากไฟฟ้ายังลอยอยู่รอบ หาหะ เจ้าสิ่งนั้นก้าวออกจากเงา เท้าของมันเหยียบลงบนพื้นดิน เกิดรอยร้าวเบาๆใต้ฝ่าเท้า โปถอยอีกก้าว เสียงฝนเริ่มกลายเป็นเสียงซ่าในหู เหมือนโลกเงียบลงทุกวินาที มือโปสั่น ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะแรงบางอย่างดูดออกจากร่าง แสงจากตาสีเงินของเขาริบหรี่ พลังของเขากำลังถูกดูดไป โดยเจ้าสิ่งนั้น โปกัดฟัน เขาโยนข้าวเหนียวหมูทอดขึ้นฟ้า เจ้าสิ่งนั้นหันไปมองตามสัญชาตญาณ โปพุ่งเข้าหา ปลายขาตั้งกล้องที่อัดพลังไฟฟ้า แทงตรงไปที่กลางอกของมัน เสียงระเบิดแผ่วเบาดังขึ้น แสงสีฟ้าสว่างวาบกลางป่า ราวกับฟ้าผ่าลงกลางดิน แต่เมื่อหมอกจางลง โปเห็นตาสีแดงคู่นั้น ยังจ้องเขาอยู่ ไม่กระพริบ และมัน ยิ้มได้ หัวใจโปเต้นแรง เหมือนจะทะลุออกจากอก เจ้าสิ่งนั้นยืดตัวตรง แสงแดงในตาเริ่มหมุนวน ร่างกายของมันเริ่มแปรเปลี่ยน เส้นสายสีดำแตกกระจายจากผิวหนัง คล้ายรอยแผลไฟไม่ที่ไม่ยอมหาย โปขยับเท้า แต่ขาไม่ขยับ แรงกดรอบตัวหนาแน่นราวกับอากาศถูกดูดออก ลมหายใจเริ่มติดขัด เหมือนมีมือมาบีบคอช้าๆจากด้านใน มันเดินเข้าใกล้ เสียงก้าวเท้าหนักแน่น แต่ไร้เสียงคำราม เพียงแค่เงียบ และชั่วขณะหนึ่ง แววตาของมันก็เปลี่ยน โปเห็นอะไรบางอย่าง แวบหนึ่งเท่านั้น เป็นภาพเงาเลือนของเด็กผู้ชาย นั่งกินข้าวเหนียวอยู่กลางหุบเขา โปเบิกตา ภาพนั้นคือเขาเอง เจ้าคือพลัง เสียงของมันดังขึ้นในหัว ไม่ใช่เสียงพูดธรรมดา แต่เป็นเสียงสะท้อนจากก้นบึ้งสมอง เราเกิดมาคู่กัน แต่เจ้าทิ้งข้าไว้บนยอดเขา โปกัดฟัน เขายกขาตั้งกล้องขึ้นอีกครั้ง มือสั่นไม่หยุด พลังยังไม่กลับมา แต่สายตาไม่หลบ เขาจ้องกลับ ฉันไม่จำอะไรได้ทั้งนั้น แต่ฉันจะไม่ให้ใครมาควบคุมฉันอีก เจ้าสิ่งนั้นยิ้ม ฟันคมซี่เรียงเหมือนใบมีด มันพุ่งเข้ามาอีกครั้ง คราวนี้ โปไม่ถอย เขายกกล้องขึ้น กระแทกเข้าที่กลางตา เสียงแหลมสูงดังลั่นป่า จนฝูงนกบินหนีเป็นสาย แสงในตาสีแดงสั่นไหว เลือดสีดำไหลซึมจากดวงตา โปหอบหายใจ มือเปื้อนเลือด แต่ไม่ปล่อยขาตั้งกล้องแม้แต่วินาทีเดียว แล้วจู่ หาหะ พื้นใต้เท้าเขาก็สั่น แผ่นดินเริ่มแตก เสียงแปลกประหลาดดังขึ้นจากใต้พื้นดิน เสียงเหมือนบางอย่างกำลังจะตื่นอีกครั้ง พื้นดินแตกออก ฝุ่นตลบ หินก้อนใหญ่กระเด็นกระดอนรอบตัวโป เขาเสียหลัก ล้มลง ขาตั้งกล้องกระเด็นหลุดจากมือ กลิ้งตกลงไปในรอยแยก โปรีบคว้าตัวเองให้ลุกขึ้น แต่แรงสั่นสะเทือนทำให้เขาทรงตัวไม่ได้ จากรอยแยก มีบางสิ่งพุ่งขึ้นมา ร่างสีดำสนิท ใหญ่กว่าเดิม3 เท่า มีเส้นพลังเรืองแสงวิ่งผ่านทั่วทั้งร่าง มันไม่ใช่ตัวเดิม มันคือร่างสมบูรณ์ของพลังที่โปเคยทิ้งไว้ พลังที่เขาเคยปล่อยหลุดไปเมื่อยังเด็ก พลังที่หิว พลังที่โกรธ พลังที่กลับมาเพื่อกลืนกินทุกอย่าง โปถอยหลัง แต่เจอแผ่นหินสูงขวางไว้ ไม่มีทางหนีอีกแล้ว แสงฟ้าผ่าลงกลางป่า สายฝนกระหน่ำ ร่างของมันก้าวมาช้า หาหะ แต่มั่นคง เสียงคำรามสะเทือนป่าทั้งผืน ต้นไม้สั่นไหว สัตว์น้อยใหญ่หลบหนี โปหลับตา มือกำแน่น ในหัวมีแต่เสียงเดียวดังซ้ำ สู้อย่างที่เคยทำ เขายกมือขึ้น กำอากาศว่างเปล่า แต่จากใจกลางฝ่ามือ แสงสีเงินเริ่มก่อตัว ขาตั้งกล้อง คืนรูปกลับมา ลอยขึ้นจากรอยแยก ห่อหุ้มด้วยแสง โปจับมันไว้แน่น ดวงตาสีเงินของเขาสว่างเจิดจ้า ราวกับมีจักรวาลทั้งดวงซ่อนอยู่ข้างใน เขากระโดดขึ้น พุ่งตรงเข้าสู่ร่างยักษ์ย้าย เสียงปะทะดังกึกก้อง แสงสว่างแผ่กระจายทั่วป่า กลืนกินทุกเงามืดในพริบตา แสงจ้าราวกับกลางวัน สาดกระทบใบไม้จนกลายเป็นสีเงิน ลำต้นไม้ใหญ่รอบบริเวณล้มลงทีละต้น อากาศร้อนวาบเหมือนเปลวไฟเผา โปหมุนตัวกลางอากาศ ขาตั้งกล้องเปล่งพลังสีเงินหมุนวนไม่หยุด ปลายแหลมแทงตรงสู่กลางอกของร่างยักษ์ย้าย เสียงระเบิดภายใน ร่างยักษ์ย้ายชะงัก ดวงตาสีแดงเบิกโพลง ราวกับไม่เชื่อว่าถูกทะลวงเข้าจุดตาย พลังจากขาตั้งกล้องพุ่งกระจาย แตกออกเป็นสายฟ้านับร้อย ฟาดใส่กิ่งไม้ หิน และพื้นดินโดยรอบ โปถูกแรงสะท้อนดีดกระเด็น ลอยหมุนกลางอากาศ ก่อนตกกระแทกพื้นอย่างแรง หลังถลายไปชนโขดหิน เขาแน่นิ่งอยู่ครู่หนึ่ง ลมหายใจแผ่ว แต่ยังมี เสียงคำรามแผ่วเบาอ่อยมา โปเงยหน้าช้า หาหะ เห็นร่างยักษ์ย้ายนั้นทรุดตัวลงกับพื้น มันยกมือขึ้นปิดหน้าอก เลือดสีดำไหลทะลัก ร่างเริ่มแตกสลายเป็นละอองเงา ลอยกลับขึ้นสู่ท้องฟ้า ละอองนั้นหมุนวนรอบตัวโป และซึมกลับเข้าไปในร่างเขาทีละหยด ดวงตาโปสอว่างวาบอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ ไม่ใช่แสงแห่งพลัง แต่เป็นความเข้าใจ เขาจำได้แล้ว พลังนี้ ไม่เคยเป็นศัตรู มันคือส่วนหนึ่งของเขาเอง สิ่งที่เขาทิ้งไว้บนภูเขา ในวันที่กลัว วันที่หิว และวันที่เขายังเด็กเกินไปจะควบคุมมัน ตอนนี้ พลังกลับมาแล้ว รวมเป็นหนึ่งกับเขาอีกครั้ง เสียงป่ากลับมา เสียงฝนค่อยๆซาลง แสงอาทิตย์ส่องลอดผ่านเมฆหนา เงาไม้ไหวเบาๆตามแรงลม โปลุกขึ้น หายใจลึก กลิ่นดินหลังฝนลอยแต่จมูก เขาเก็บขาตั้งกล้อง เดินไปหยิบถุงข้าวเหนียวที่ตกอยู่ข้างหิน กัดคำใหญ่ รอยยิ้มเล็กๆผุดบนใบหน้าเปื้อนฝุ่น แต่ในเบื้องหลัง ตรงรอยแยกที่ยังอ้าอยู่ เสียงใหม่เริ่มดังขึ้นเบา หาหะ เสียงที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิต เสียงนั้นแผ่วเบา เหมือนเสียงกระซิบจากใต้พื้นโลก ทว่ามันชัดเจนในหัวโป ชัดเจนเสียจนใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว เขาหันกลับไปมอง รอยแยกยังคงเปิดอยู่ ลึกมืด เย็นเยียบ ทั้งที่แสงอาทิตย์ส่องตรงลงมา แต่ข้างในไร้แสงโดยสิ้นเชิง โปยืนเงียบ ปลายเท้าแตะใกล้ขอบรอยแยก ลมเย็นพัดขึ้นมาปะทะหน้า ไม่ใช่ลมธรรมดา แต่ลมหายใจของบางสิ่งที่กำลังตื่น เสียงนั้นกระซิบอีกครั้ง พวกเขารู้ว่าเจ้าเปิดประตู ตอนนี้มันเริ่มแล้ว โปขมวดคิ้ว มือกำขาตั้งกล้องแน่นอีกครั้ง ข้าวเหนียวหล่นจากมือไม่รู้ตัว ใคร เขาถามออกไป แต่ไม่มีเสียงตอบ มีเพียงเสียงหัวเราะเบา หาหะ เหมือนคนหลายคน หัวเราะพร้อมกัน อยู่ในหัว แล้วจากขอบรอยแยก ดอกไม้เล็กๆสีขาว บานขึ้นช้า หาหะ กลีบบางสะท้อนแสงเงินจาง แต่ตรงกลางดอก มีดวงตาเล็กๆจ้องโปกลับ โปผงะถอยหนึ่งก้าว ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้ สิ่งที่เขาชนะเมื่อครู่ ไม่ใช่ศัตรู แต่มันคือประตูด่านแรก และตอนนี้ สิ่งที่อยู่หลังประตู รู้จักเขาแล้ว เสียงหัวเราะนั้น ยังไม่จางไป แต่แปรเปลี่ยนเป็นเสียงเพลงโบราณ เสียงผู้หญิงขับร้องช้า หาหะ เป็นภาษาที่ไม่มีใครใช้มานานนับพันปี โปหันหน้า เดินออกจากรอยแยก ฝีเท้ามั่นคง แต่แผ่นหลังตึงเครียด ขาตั้งกล้องยังส่องแสงอ่อน พร้อมเสมอ สำหรับสิ่งต่อไป ที่กำลังจะมา เสียงเพลงยังลอยตามหลัง แต่ยิ่งโปเดินห่างออกไป เสียงนั้นกลับยิ่งดังขึ้น เหมือนมันไม่ดังจากด้านหลัง แต่ดังอยู่ในอกเขา ในเส้นเลือด ในจังหวะหัวใจ ต้นไม้สองข้างทางเริ่มเปลี่ยนไป ใบไม้กลายเป็นสีเงินอ่อน เหมือนโลหะบางที่สั่นไหวตามแรงลม พื้นดินไม่ใช่ดินอีกต่อไป แต่เป็นแผ่นหินเรียบ สลักลวดลายประหลาดที่เรืองแสงในเงามืด โปหยุดเดิน สายตาจับไปยังจุดหนึ่งตรงกลางทางมีเสาศิลาสูง บนนั้นตั้งวัตถุโบราณ คล้ายกล่อง แต่กล่องนั้นหายใจได้ เขาเดินเข้าไปช้า หาหะ ทุกย่างก้าวเหมือนถูกตรวจสอบ ขาตั้งกล้องเริ่มสั่นเล็กน้อยในมือ คล้ายกับมันรับรู้ถึงสิ่งเดียวกัน กล่องนั้นเปิดออกเอง ไม่มีเสียง ไม่มีแรงกระตุก เพียงแค่ เปิด ภายในกล่อง มีลูกตาสีทอง ลอยอยู่ในของเหลวสีเทา มันหมุนตามการเคลื่อนไหวของโป จ้องกลับ ไม่กระพริบ เหมือนรู้จักเขาอยู่ก่อนแล้ว ปกลั้นหายใจ หัวใจเต้นช้าลง โลกเงียบลงอีกครั้ง แล้วเสียงหนึ่งก็พูดขึ้น ไม่ใช่เสียงผู้หญิงจากก่อนหน้า ไม่ใช่เสียงของมัน แต่เป็นเสียงของเขาเอง พูดจากในกล่องนั้น เจ้ากลับมาในที่สุด โปยืนนิ่ง ปากเขาไม่ขยับ แต่เสียงนั้นยังพูดต่อ พลังของเจ้าไม่ใช่อาวุธ มันคือกุญแจ กล่องเริ่มสั่น ลูกตาสีทองลอยขึ้นช้า หาหะ แสงจากมันสะท้อนเข้าดวงตาโป ภาพนับร้อยแล่นเข้าสมองทันที ภาพของโลกอีกใบ ที่อยู่ใต้โลกนี้ เมืองที่ไม่มีฟ้า ผู้คนที่เดินกลับหัว ประตูบานใหญ่ที่ปิดด้วยเลือด และตรงหน้าประตูนั้น มีใครบางคนกำลังรอเขาอยู่ โปเซ ขาตั้งกล้องในมือเริ่มร้อนขึ้น ไม่ใช่ด้วยพลัง แต่ด้วยความทรงจำ ความจริงเริ่มแทรกซึม เขาไม่ใช่แค่เด็กจากภูเขา ไม่ใช่แค่คนที่มีพลังพิเศษ เขาคือผู้ถูกส่งมา เพื่อเปิด เพื่อปลุก เพื่อเผชิญหน้ากับสิ่งที่อยู่ข้างใต้โลก และตอนนี้ ไม่มีทางถอยอีกแล้ว ลมหายใจโปสะดุด เขายืนนิ่ง ดวงตาเบิกกว้าง ข้อมูลนับพันแล่นผ่านสมอง เหมือนถูกกรอกเข้าไปพร้อมกัน เสียงเพลงเงียบไป แต่เสียงหัวใจเขาดังขึ้นแทน ดังก้องอยู่ในโสตประสาท ทุกจังหวะคือคำเตือน ถึงเวลาแล้ว ลูกตาสีทองลอยเข้าหาเขา ไม่หยุด ไม่เร่ง แต่มุ่งมั่น โปยื่นมือออกไป ปลายนิ้วแตะลงบนผิวลูกตา เย็นเฉียบ แต่ไม่ชื้น เหมือนแตะผิวโลหะที่มีชีวิต ทันทีที่แตะ คลื่นแรงกระแทกพุ่งเข้าสู่ร่าง โลกทั้งใบบิดเบี้ยว เสียงแตกกระจาย ภาพสั่นไหว เขาถูกดึง ดึงลง ร่างร่วงสู่ความว่างเปล่า ไม่มีทิศทาง ไม่มีแรงโน้มถ่วง แต่โปไม่ดิ้น เขาหลับตา ปล่อยให้ความว่างกลืนเขาเข้าไป จนกระทั่ง เขาตกลงบนพื้นแข็งเย็นเฉียบ ลืมตาขึ้น เบื้องหน้าคือเมืองใต้ดิน ตึกสูงเรียงเป็นวงกลม สร้างจากหินสีดำ มีลวดลายโบราณเหมือนที่พื้นป่า ท้องฟ้าเป็นสีแดงคล้ำ แต่ไร้แสงอาทิตย์ กลางเมือง มีประตูสูงกว่าภูเขา ปิดสนิทด้วยโซ่เหล็ก ทุกห่วงของโซ่แกะสลักอักษรโบราณ ที่เรืองแสงทุกครั้งที่เขามอง และตรงหน้าประตู มีหญิงสาวในชุดผ้าสีเทา ผมยาวถึงพื้น ตาทั้งสองข้างปิดสนิทด้วยผ้าสีขาว แต่เธอกล่าวกับโปด้วยเสียงนิ่ง เจ้ามาเร็วกว่าที่เราคาด โปเงียบ ยังไม่ตอบ มือยังกำขาตั้งกล้องแน่น แต่ไฟบนปลายกล้องกลับนิ่งสงบ หญิงสาวก้าวเข้ามาใกล้ เจ้าจำอะไรไม่ได้ใช่ไหม แต่ไม่เป็นไร เพราะสิ่งที่เจ้าต้องทำมันไม่เกี่ยวกับความทรงจำ เธอหันไปมองประตูยักย้าย มันยังหลับอยู่ แต่เมื่อเจ้าก้าวเข้าใกล้มันก็เริ่มรู้สึกตัว โปมองตาม ในใจสั่น เขารู้ว่าข้างหลังบานประตูนั้น คือบางสิ่งที่ไม่ควรถูกปลุกขึ้นมาอีก แต่โชคชะตา กำลังผลักเขาไปข้างหน้า อย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยง โปยืนนิ่ง สายตาจ้องประตูยักย้ายตรงหน้า หัวใจเขาเต้นช้า มั่นคง ไม่ใช่เพราะไม่มีความกลัว แต่เพราะยอมรับแล้ว หญิงสาวในชุดเทายืนนิ่งข้างเขา เธอเอื้อมมือ แต่บ่าของเขาเบา หาหะ ไม่ใช่เจ้าคนเดียวที่ต้องเผชิญหน้ากับมัน เราทุกคนถูกเชื่อมเข้าหากันตั้งแต่ต้น โปหายใจเข้า ลึก รู้สึกถึงพลังในตัว ไหลลวน มั่นคง ไม่ประตุไม่สั่นไหว เขาก้าวไปข้างหน้า ขาตั้งกล้องในมือเปล่งแสงสีเงินอีกครั้ง ไม่ใช่เพราะพลัง แต่เพราะเจตนา เมื่อเขาแตะปลายกล้องลงบนพื้นเบื้องหน้าประตู ลวดลายบนโซ่ทั้งหมด เริ่มเรืองแสงพร้อมกัน ประตูสั่นไหว แต่ไม่เปิดออก ตรงกันข้าม มันค่อยๆสงบนิ่ง เหมือนบางสิ่งในนั้น ยอมรับ หญิงสาวยิ้มจาง เจ้าทำได้ เจ้าเลือกที่จะไม่ปลุกมันแต่ผนึกมันไว้ด้วยพลังของตัวเอง โปปล่อยมือจากขาตั้งกล้อง มันละลายเป็นแสง ลอยขึ้นสู่ท้องฟ้าสีแดง แล้วกระจายหายไป เมืองใต้ดินเริ่มสั่นเบา หาหะ แต่ไม่ใช่ความกลัว เป็นสัญญาณของการฟื้นฟู โปหันกลับ มองภูเขาไกลโพ้นผ่านม่านแสงสีเทา ถึงเวลากลับบ้านแล้ว เขากล่าวเบา หาหะ หญิงสาวพยักหน้า ประตูด้านข้างเมืองเปิดออก มีแสงอาทิตย์สาดเข้ามา โปก้าวเข้าสู่แสงนั้น กลับขึ้นสู่โลกที่เขาจากมา พร้อมกับใจที่แน่วแน่ และความสงบใหม่ในหัวใจ เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อทำลาย แต่เพื่อรักษา เพื่อปิดประตู ที่ไม่มีใครควรเปิดอีกเลย ในมือของเขา ไม่มีพลังพิเศษ ไม่มีขาตั้งกล้อง มีเพียงถุงข้าวเหนียวที่เขาเก็บไว้จนสุดท้าย เขาเปิดมัน กัดคำหนึ่ง ยิ้มบางๆบนริมฝีปาก เพราะแม้ผ่านทุกสิ่งมา รสชาติที่เขารักที่สุด ก็ยังเหมือนเดิมเสมอ จบบริบูรณ์